น้ำพริกเป็นเมนูทำง่าย อยู่คู่ครัวชาวไทยมาช้านาน คนไทยกินกันตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ วันนี้เรามาทำน้ำพริกปลาดุกกันค่ะ
โอ้รุ่นนี้ลูกใหญ่
ลงสวนกันเลย เจอชมพู่กินชมพู่ก่อนค่ะ
ใหญ่
ลูกใหญ่มาก คุณพ่อบ้านลงสวนมาจับปลาดุกค่ะ ปลาดุกที่เลี้ยงไว้ตั้งแต่ตัวเท่านิ้วก้อย ตอนนี้ก็ยังตัวเท่านิ้วก้อย <laughs> ตัวใหญ่แล้ว ตัวเล็กคืนบ่อค่ะ ขออวดชมพู่หน่อย ชมพู่ทับทิมจันทร์ ผลใหญ่มาก
ลูกเต็มไม้เต็มมือเลยจ้า เต็มมือเลย ทับทิมจันทร์
ปลาดุกที่ได้เอามาต้มใส่เกลือนะคะ จะเอามาทำน้ำพริกค่ะ กระเทียมหอมแดงพริก เอามาคั่วให้หอมๆเลยนะคะ แล้วก็มาตำรวมกันแบบนี้ค่ะ ได้ยินเสียงนกนี่ชะเง้อมองใหญ่เลยคุณพ่อบ้าน หยุดตำน้ำพริกแป๊บหนึ่งไปให้ข้าวนกค่ะ กิจวัตรประจำวันตอนเช้าของเขาเลยค่ะ
กินเด้อ
อ้าวมาตำน้ำพริกต่อค่ะ
น้ำพริกมะเขือส้ม
คุณเจ้ากับเบือส้ม
รู้จัก
วันนี้คุณพ่อบ้านทำน้ำพริกมะเขือส้มนะคะ มาต้มมะเขือแต่เช้า แล้วก็มาคั่วหอมแดงกระเทียมและพริกค่ะ แล้วก็ลงสวนจับปลาดุก ตอนนี้ต้มปลาดุกได้ที่แล้วนะคะ ก็ไปตักปลาดุกมาค่ะ ปลาดุกหอมๆมาแกะแต่เนื้อนะคะ น้ำพริกครกนี้ปรุงรสน้อยค่ะ ใส่แค่เกลือค่ะ คุณพ่อบ้านบอกว่าอยากได้เกลือทะเลเม็ดใหญ่ๆมาใช้ ไปทะเลเมื่อไหร่จะซื้อกลับมาเป็นกระสอบเลยเชียว ที่ซื้อมาคราวที่แล้วหมดแล้ว เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำพริกใส่กล่องไปทานที่ทำงานค่ะ มีผักลวกด้วย น่าอร่อยเชียว กล่องข้าวเรียบร้อยแล้ว ไปทำงานกันค่ะ บาย